สวัสดีครับ Pipat Wongwiwat นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ มา เดินรอบๆนะครับ วัดภูเขาทอง บ้านน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ กำลังพัฒนานะครับ ให้เป็น พื้นที่นะครับ ลานขนาดใหญ่นะครับ หน้าองค์พระนอน เนื่องจากพื้นเดิมนั้นชำรุดเสียหายนะครับ ท่านพระครูก็เลย ถือโอกาสนะครับที่จะมาปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับของวัดภูเขาทอง ก็ จะเป็น ภูมิทัศน์ด้านหน้าศาลาพระนอนทรงเสิร์ชมโนรานะครับ ก็สำหรับผู้ที่มี จิตศรัทธานะครับ อยากร่วมบริจาคนะครับ ก็ ติดต่อนะครับได้ที่ บัญชีวัดภูเขาทอง ธนาคารกรุงไทยหมายเลขบัญชี 931-0314974 นะครับ ก็ กำลังอยู่ในช่วงที่ ปรับปรุงนะครับ ภูมิทัศน์ให้ สามารถที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ญาติโยมนะครับได้ ในโอกาสต่อไปนะครับ ช่วงนี้ช่างก็หยุดพักนะครับ ในช่วงเทศกาล สงกรานต์นะครับ ก็ จะเริ่มงาน วัน จันทร์นะครับพรุ่งนี้ ก็เป็น ลานที่ถ้าปรับปรุงแล้วนะครับ ก็จะมีความสวยงาม ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เป็น หอระฆังนะครับ ซึ่งมาสร้างในสมัย ท่านพระครูภาวนาสมาธิคุณนะครับ พื้นที่รายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็มีแลนด์มาร์คของวัดภูเขาทองก็คือ ภูเขาหินอ่อนนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปด้านหน้านะครับ ไปชมด้านหน้ากัน กิจกรรมของพระนะครับที่ วัดภูเขาทอง ก็จะดูแลในเรื่องของความสะอาด โดยเฉพาะพื้นที่ลานด้านหน้านะครับ ซึ่ง นักท่องเที่ยวก็จะมา เยี่ยมชมวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กิจกรรมนะครับที่จัดเตรียมไว้ในช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ให้ญาติโยมได้มา ทำบุญแล้วก็สรงน้ำพระนะครับ ในช่วงทุกเช้านะครับ หลังจากที่พระฉันเพลแล้วนะครับ พระก็มีหน้าที่นะครับที่จะต้องดูแลนะครับ เรื่องความสะอาดของลานด้านหน้า ใบไม้นะครับต่างๆ ก็ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ ใบไม้ก็อาจจะต้องดูแลนะครับ กันวันละหลายรอบทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านพระครูเน้นย้ำนะครับเรื่องของความสะอาด ที่ผู้ที่มา เยี่ยมชมวัดนะครับจะต้องได้รับความสะดวกแล้วก็ได้รับความประทับใจนะครับกลับไป เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดตรังนะครับเป็นสถานที่1ใน20สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่แนะนำโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับตรงนี้ก็เป็นโรงมโนราซึ่งสร้างแบบ โบราณนะครับย้อนยุคกลับไปแบบดั้งเดิมเลยนะครับก็ท่านพระครูได้สร้างขึ้นเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นอาคารมุงจากนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ตะปูนะครับในการที่จะ ทำโรงมโนราขึ้นมานะครับเป็น บรรยากาศนะครับของการแสดงมโนรา ย้อนไปในยุค แรกเริ่มเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้มามองจากมุมนี้นะครับเราก็จะมองเห็น ภูเขาหินอ่อนนะครับซึ่ง เดิมชื่อว่าเขาชุมทองนะครับ ต่อมาได้เปลี่ยนเป็น ภูเขาทองนะครับก็เป็น เหมือนที่เรียนได้ทราบแล้วนะครับก็เป็นแลนด์มาร์คของวัดนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีเต็นท์นะครับที่เตรียมการไว้ สำหรับกิจกรรมในปีนี้ ก็ได้ยกเลิกไปนะครับ ทั้งการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน การบวชชีพราหมณ์ปีนี้นะครับ ทางวัดก็ได้ให้ความร่วมมือกับทางราชการนะครับเพื่อที่จะ เป็นมาตรการป้องกันนะครับการแพร่ระบาดของ โควิด ระลอกที่3นะครับ ก็ถือโอกาสนะครับวันนี้ได้ให้เห็นบรรยากาศทั่วๆไปนะครับของวัดภูเขาทองโดยรอบนะครับซึ่งก็มีความสงบ อบรมข้าราชการ พนักงาน ห้างร้านบริษัทนะครับที่จัดกันมาเป็นกลุ่มๆนะครับเพื่อที่จะมาอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับแล้วก็ฝึกฝนในเรื่องของ วิปัสสนานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่พระครูภาวนาสมาธิคุณได้สร้างเอาไว้นะครับ ก็คือเป็นโบสถ์นะครับเป็น ที่ สร้างโดยใช้ สถาปัตยกรรมนะครับของทางอินเดียผสมผสานกับ สถาปัตยกรรมไทยนะครับก็เป็นพระอุโบสถนะครับที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับของวัดภูเขาทอง ก็มีความสวยงามแล้วก็มี บริเวณนะครับไม่กว้างใหญ่นะครับเหมาะสำหรับการทำวิปัสสนา นี่ก็จะเห็นนะครับว่าทางพระนะครับก็ได้ใช้เครื่องนะครับเป่าใบไม้นะครับทำความสะอาดวัดนะครับเป็นประจำ ทั้งรอบเช้ารอบบ่ายนะครับแล้วยิ่งถ้าเป็นช่วงหน้าลมนะครับก็ต้องเพิ่มความถี่นะครับในการทำความสะอาด ซึ่ง ท่านพระครูได้เน้นย้ำนะครับว่าวัดจะต้องมีความสะอาดแล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเยือนได้ทุกเวลา นอกจากนั้นได้มีสวนหย่อมด้านหน้านะครับก็เป็นจุด checkpoint นะครับสำหรับผู้ที่จะมาถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นจุดเช็ค ก็จัด ก็ด้วยความเป็นวิศวกรนะครับก็มอง การ จัดวางนะครับ มุมถ่ายรูปถ้าจะสังเกตนะครับจะมีรั้ว ที่จะกั้นนะครับระหว่างฉากด้านหลังนะครับเพื่อที่จะให้ นักท่องเที่ยวไม่ได้เข้าไปทำความเสียหายนะครับให้กับ สิ่งที่ประดับนะครับเอาไว้เป็นรูปปั้นนะครับแสดงถึงวัฒนธรรมของไทยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหินอ่อนนะครับที่ท่านพระอาจารย์ได้นำมาแกะสลักนะครับ ก็จะเป็นหินอ่อนที่ได้จาก เศษที่ร่วงหล่นลงมานะครับเป็นการใช้ ทรัพยากรนะครับของทางวัดอย่างคุ้มค่าแล้วก็ มา ให้ช่างนะครับมาขัดแล้วก็มาแกะสลักนะครับ ตรงนี้จะเป็น เห็นทางหลวงพี่นะครับก็ทำความสะอาดนะครับ นอกจากจะใช้วิธีเป่าพ่นแล้วก็ยังมี เครื่องนะครับที่จะ ดูดใบไม้ด้วยนะครับ วัดภูเขาทองตั้งอยู่เขตแดนระหว่างอำเภอเมืองตรังกับอำเภอห้วยยอดนะครับ ตำแหน่งที่วัดอยู่จะห่างจากอำเภอห้วยยอด 18 กิโล แล้วก็ยังเป็นเส้นทางนะครับที่จะเชื่อมต่อนะครับไป จังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็จังหวัด พัทลุงด้วยนะครับ พื้นที่ตั้งของวัดเป็นเชิงเขา ล้อมรอบด้วยสวนยางพาราและก็บ้านเรือนของชาวบ้านนะครับใน หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำผุด ตำนานเก่าแก่นะครับที่เล่าขานมายาวนานนะครับก็กล่าวไว้ว่า มีวัดภูเขาทองขึ้นมาได้ก็เพราะว่า อดีต เจ้าเมืองพัทลุง ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยมนะครับที่มีชื่อว่า ขุนศรีศรัทธาและชายา ผู้มีนามว่าพระนางเลือดขาวนะครับ ก็ประวัตินะครับก็เป็นประวัติที่ยาวนานแล้วก็ อายุของพระนอนนะครับที่นี่เป็นพระนอนทรงเสิร์ชมโนรานะครับ ก็เป็น ศิลปะวัฒนธรรมของพระนอนนะครับที่สะท้อน ถึงอารยธรรมนะครับของ อาณาจักรศรีวิชัยนะครับ งั้นถ้าได้มาเยี่ยมชมนะครับจุดเด่นของวัดก็คือเรื่องของ ความสะอาด เรื่องของห้องน้ำห้องท่านะครับ แล้วการดูแลภูมิทัศน์ต่างๆนะครับก็ต้องนอกจากจะสร้างแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือเรื่องของการ บำรุงรักษานะครับให้อยู่ในสภาพที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเดินมาทางด้านหน้าวัดนะครับก็จะเห็นกิจกรรมนะครับที่ทางพระสงฆ์นะครับก็ได้ ดูแลความสะอาดตั้งแต่ทางเข้านะครับทางเข้าวัดมาเลยนะครับ ทางเข้าวัดก็จะมีเป็นสวนป่านะครับที่มีความร่มรื่นทีเดียว แม้ว่าจะเป็นช่วงโควิดนะครับก็มีญาติโยมนะครับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาก็ได้แวะมาเยี่ยมชมมากราบนมัสการ พระนอนทรงเสิร์ชมโนราแล้วก็ มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็มา พักผ่อน อยู่กับ ธรรมชาตินะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าพื้นที่ประมาณ30ไร่ของวัดภูเขาทองนั้นมีความร่มรื่นนะครับแล้วก็ห่างจาก ตัวเมืองจังหวัดตรังไม่มากนะครับ ประมาณ20กิโลนะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดตรังแล้วก็ ประมาณ18กิโลนะครับถ้ามาทางอำเภอห้วยยอดนั้นก็ ใช้เวลาไม่มากนะครับสะดวกแล้วก็ตลอดเส้นทางนะครับก็จะมีพื้นที่สีเขียวมีภูเขานะครับ ให้ชมนะครับขับกัน แล้วก็ชมทิวทัศน์ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินมาดูด้านหน้านะครับส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ ทางสารคดีที่มาจัดทำก็จะไปมุ่งเน้นนะครับที่ พระอุโบสถกำแพงแก้วนะครับซึ่งก็ อยู่ด้านหน้าวัด สร้างในสมัยพระครู ภาวนาสมาธิคุณนะครับเจ้าอาวาส รูปที่ 5 นะครับของวัด ด้านหน้านะครับก็จะมีพื้นที่นะครับสำหรับเด็กๆญาติโยมนะครับที่มาเป็นสนามเด็กเล่นนะครับก็ อยู่ริมถนนนะครับเส้นหลักด้านทิศเหนือนะครับ ถ้าแพนมาด้านนี้นะครับจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของ พระอุโบสถนะครับซึ่งมีความสวยงาม ด้านหลังนะครับก็จะเห็นภูเขา หินอ่อนนะครับ ไม่ใช่หินปูนนะครับสังเกตดูจากสีนะครับถ้าเรามาดูภูเขาทางภาคใต้นะครับซึ่งก็คาดว่าเคยเป็น ทะเลมาก่อนนะครับเนื่องจากมีการพบ เมล็ดทรายเหมือนทรายทะเลนะครับอยู่ในถ้ำนั่นก็หมายความว่าในอดีตนั้นพื้นที่บริเวณนี้นะครับเป็นทะเลภูเขาเหล่านี้ก็เป็นภูเขาที่ ในยุคสมัยก่อนนะครับก็เป็นภูเขาที่ อยู่กลางทะเลนะครับ ระยะเวลาผ่านไปนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับของเปลือกโลกแล้วก็ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นนะครับภูเขาที่เป็นจุดกึ่งกลางนะครับของ พื้นที่วัด30ไร่นะครับแล้วก็ท่าน เจ้าพระคุณพระครูภาวนาสมาธิคุณนะครับก็ได้เลือกนะครับบริเวณด้านหน้าของวัดนะครับทางด้านทิศ ตะวันตกนะครับ เป็นที่ก่อสร้างพระอุโบสถนะครับเพื่อจะได้ทำศาสนกิจนะครับโดยเฉพาะ การนั่งวิปัสสนานะครับของ ผู้ที่เข้ามาฝึก ภาวนาสมาธิมา บวชชีพราหมณ์ที่นี่นะครับก็เป็นวัดที่มีความสวยงาม อย่างมากนะครับ ก็จะเป็นศิลปกรรมอินเดียนะครับกับไทยผสมผสานกันนะครับ